นะครับกับรายการนี้นะครับที่มีชื่อรายการว่า Right Coach Oh my เด็ก จนวันนี้มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันทีเรานี้คือคนที่มีชื่อเสียงในโซเชียลมาก บอกเลยว่านี่คือ Creative Kim ครับทุกคนปรบมือครับ สวัสดีครับผมคิมนะครับจากช่อง Creative Kim นะฮะแล้วก็ตอนนี้เรามีทีมของเราแล้วนะฮะชื่อว่าทีมรามูเนะนั่นเองนะครับผม แต่นี่คือ แต่ว่าวันนี้ผมต้องบอกว่าตัวเองเล่นเกมเก่งสะสมของคือต้องบอกก่อนว่าคนมองภาพเนิร์ดเนี่ยไม่เหมือนกันและคำว่าเนิร์ดมันคือการที่เรา
นั่นก็ มีความอาติด
อินดี้นิด
<laughs> ยินดี ตั้งไว้ห่มๆเหมือนกัน นั้น แฟลักษณะที่เป็นซีเนี่ยเขาเริ่มต้นมีแนวคิดจะได้ครับ
อ๋อคือผมชอบกินกาแฟอยู่แล้วครับ แล้วก็คือชอบกินกาแฟไปแอวตามธรรมชาติเนี่ยแล้วก็คิดว่าถ้ามาทำ ข้างกว้านเนี่ยถ้าเรามาทำขายอะน่าจะโอเคอะครับเป็น รายได้เสริมแล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยอะครับ
อืมปกติเนี่ยจะทำงานอย่างครับ
ปกติผมมีงานประจำเป็นช่างเทคนิคปิโตรเลียมครับกลางอ่าวไทยครับอยู่บนแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ ครับ
อืม แล้วเขาลักษณะที่เขามาขายตอนนี้เนี่ยคือเขาจะใช้เวลาช่วงใดครับที่มาขาย
คือปกติผมทำงานนะมันจะเป็น rotation 3อาทิตย์หยุด3อาทิตย์อะครับก็คือใช้เวลาที่หยุดจากงานประจำมาขายอะครับ3อาทิตย์ประมาณ3อาทิตย์เนาะ
ในส่วนของกาแฟของเขานี่ลักษณะกาแฟนี่เขาเป็นลักษณะจะใดครับ
อ๋อกาแฟผมจะเป็นกาแฟสดนะครับเมล็ดจากดอยช้างของโรงคั่วพะเยาแล้วก็ จะใช้วิธีการสกัดกาแฟเนี่ยโดยหม้อ Moka pot ครับแล้วก็ใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้การดริปอะครับมีสองแบบนะครับเนาะ ครับใช้สกัดจากหม้อ Moka pot อะครับ
อ่าเขาขายเนี่ยเฉลี่ยนี่ถ้วยต่อใดครับ
ก็ของผม อันนี้ไปเลยก็คือร้อน30เย็น40อะครับครับ
อืมนอกจาก40
ใช่ครับก็คือมีราคาเดียวไปเลยคิดง่ายดีครับ
ครับ ทุกวันที่เขามาขายเนี่ยเขาจะใช้ในช่วงระยะเวลาใดครับที่มาขาย
อ๋อครับผมก็
จะเริ่มต้น
ออกบ้านมาประมาณ9โมงครับหยุดขายประมาณบ่ายโมงอะครับใช้เวลาประมาณนั้นอะ4ชั่วโมงวันละ4ชั่วโมงจันทร์ถึงศุกร์ครับหยุดเสาร์อาทิตย์
วันละ 40
ครับ
แต่ละวันนี่ยอดขายเป็นได้ของครับพอหลังจากที่เขามาทำลักษณะที่
ก็ พอเป็นค่าขนมได้ครับก็ถือว่าใช้ได้เลยอะครับ
เฉลี่ยแล้ววันละกี่ประมาณถ้วย
ก็หลักพันเลยครับ
ครับ
ครับผม
อืม และเขามีแนวคิดจะได้ครับที่ ร้านของเขานี่คือดูแลวแปลกตากว่าคนอื่นนี่เขามี
อ๋อครับผมคือผมเป็นคนชอบขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะแล้วก็ รถก็คือ ใจแนวที่ว่าเอาสิ่งที่เรามีอะครับมา adapt ให้เป็นจุดขายของเขาอะครับอย่างรถคันเนี้ยมันเป็นรถรุ่น Super Cub อะผมก็เอามาตั้งชื่อเป็นร้านครับ Hop Coffee อะครับรถรุ่นนี้มันจะถอดเบาะหลังออกได้อยู่แล้วครับก็แล้วเราก็ทำกล่องนี้ขึ้นมา
อืม
ทำกล่องนี้ขึ้นมาเปิดจะขายได้เลยอะครับง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกอะครับ
ทุกวันนี้สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระต่างๆนี้
ครับ
มาพร้อมขายได้เลย
พร้อมขายได้เลยครับทุกอย่างเลยครับก็ตั้งแต่กาแฟ อุปกรณ์ทุกอย่างเลยครับเก้าอี้โต๊ะครับผม ครับ
เฮามีอย่างของครับนอกจากกาแฟแล้วก็จะมี
อ๋อมีเมนูกาแฟก็เมนูปกตินะครับเนาะเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าแล้วก็จะมีชาไทยชาเขียว
ครับ อ่า
แล้วก็มีโกโก้นมน้ำผึ้งแล้วก็อัญชันน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็เก๊กฮวยน้ำผึ้งครับผม
ขายราคาเดียวกันหมด
ราคาเดียวกันเลยครับฮ้อน30เย็น40ครับรวดเลยครับ
อืม